สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับมิกเซอร์นะครับ เป็นยี่ห้อนะครับ TADA fancy สี่นะครับ เป็นมิกเซอร์ขนาดเล็กนะครับมิกเซอร์จิ๋วนะครับขนาดสี่ Channel นะครับ อันนี้นะครับตัวนี้ผมก็เพิ่งได้มานะครับ ก็เพิ่งแกะเลยนะครับ ในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมี manual นะครับ เป็นคู่มือแถมมาให้ด้วยนะครับ อธิบายฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ของเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับ แต่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะครับ สำหรับเสียบเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เป็น ไฟแบบนี้นะครับสามพอร์ตนะครับ มาดูเจ้าตัวมิกเซอร์กันเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีสำหรับ รูสำหรับเสียบต่อปลั๊กนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม power นะครับ on off นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีเขียนบอกว่า เอ ซี หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ TADA นะครับ แล้วก็เป็น ป้ายคำเตือนนะครับ caution นะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่สีเขียวแจ่มจันเลยนะครับ ข้างเขียนคำว่า TADA นะครับ ด้านข้างสองข้างเลยนะครับ ที่เขียนว่า TADA นะครับ ส่วนตัวเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวจะซูมลงไปนิดนึงนะครับ แค่นี้แหละ ก็จะมี อี คิว สไลด์นะครับ สไลด์เจ็ด band นะครับสำหรับ อี คิว ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก้านสไลด์ อี คิว นะครับ เป็นก้านนะครับเจ็ด ก้านนะครับ ให้เราได้เลือกปรับนะครับ ก็มีโหมดโหมดนะครับ เป็นโหมดบลูทูธนะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะมี เป็นแบบ แจ็คนะครับ อาร์ ซี เอ นะครับ เป็นแจ็คขาวแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ นี่ครับเอฟเฟกต์ยกขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ ขี้เกียจซูม ซูม manual นี่นะครับ มีเอฟเฟกต์ถึง เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ ให้เราได้เลือกปรับนะครับ แล้วก็จะมี อี คิว ตรง Input แต่ละช่องนะครับ เป็นสาม สาม สาม อี คิว นะครับ เป็น High Mid Low นะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ส่วนช่องข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น volume นะครับ เป็นแบบหมุนนะครับ ไม่ใช่แบบสไลด์นะครับ เพราะว่าตัว body มันค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็มีไฟสำหรับ phantom นะครับสำหรับ สี่สิบแปด โวลต์สำหรับไมค์มันจะใช้ไฟเลี้ยงนะครับ กดลงไปนะครับสำหรับตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น อ่า aux สามสี่นะครับ กดลงไปก็จะเป็นใช้ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ กดขึ้นก็จะเป็นนี่ครับ Channel สามสี่ นะครับ เป็น Jack อาร์ ซี เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อไฟดูคร่าวๆให้ดูนะครับ ถึงถึงปลั๊กหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่นะ อ่า ถึงพอดี เปิดเลยนะครับ ผมเปิดไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เปิด นี่ก็มีไฟโชว์ขึ้นมานะครับสำหรับเอาเอฟเฟกต์ก่อนเลยนะครับ ใครชอบโปรแกรมไหนก็ลองหมุน หมุนหาเวลาเสียบไมค์แล้วก็หมุนหาปรับดูนะครับ ถึง เก้าสิบเก้า โปรแกรมนะครับ นี่ ชอบเสียงไหนชอบโปรแกรมไหนก็ลองเลือกเล่นกันดูเลยนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า อ่า พอ เก้าสิบเก้า จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สมมุติเราจะเอาโปรแกรม ห้า นะครับ มันก็หมุนมาถึง ห้า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันก็จะกระพริบนะครับ พอกระพริบเสร็จมันจะมีปุ่มให้เรากดลงตรงนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ กดลงไปมันก็จะนิ่ง หรือว่าไม่กดเดี๋ยวมันกระพริบกระพริบไป เดี๋ยวมันก็ล็อกให้เราเลยครับ ว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์โปรแกรมนี้นะครับสำหรับ line in นะครับ ก็จะเป็น combo นะครับ combo jack นะครับ สอง line line aux หนึ่งกับ aux สองนะครับ อันแรกก็จะมี gain นะครับ แล้วก็จะมี high mid low นะครับ แล้วก็จะมี effect แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น volume นะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับผมไม่ได้มาทดสอบเสียงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้มา เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาทำคลิปทดสอบเสียงของเจ้ามิกจิ๋วตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดติดตาม แล้วว่าแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ